นะครับอย่าใช้โทรศัพท์
เปิดไฟนะจ๊ะ
ค่ะไปหาช่องเอาเอง
ลืมแต่งหน้านะครับกำลังจะไป
ไปหาช่อง
ไม่
ไปเยอะเลยกล้องตั้งใจกัน
มานั้นเอาปีเขาครับ แต่งเทียนอยู่แล้ว เอาเทียนเข้ามาหน้า
จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการรวบรวมจตุปัจจัยนะครับ ที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันถวาย แด่หลวงพ่อพระคุณนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการบำรุงต่างๆแล้วก็ถวายพร้อมกับต้นเทียนพรรษา ของเรานะครับ เวลาอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราพวกเรามา ซึ่งช่วงเช้านะครับก็ได้ไปถวาย ที่วัดศรีไซมูลแล้วนะครับส่วนคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระปัญญากรกวีก็ได้รับไปก็ในช่วงบ่ายวันนี้
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เกล้า ในนาม องค์กรนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ห้องเรียนวัดพระแก้ว ได้มีกุศลจิตศรัทธา ได้น้อมนำมาซึ่งเทียนพรรษา น้อมนำมาถวาย ยังวัดพระแก้วซึ่งเป็น วัดพระอารามหลวง ทั้งนี้ทั้งนั้นได้มีดำริเห็นร่วมกันว่าเป็นการดำรงไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามและเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรได้โปรดให้เมตตาในการรับเทียนและโปรด กล่าวให้โอวาทแก่นิสิตนักศึกษาทุกๆรูปที่ได้น้อมนำมาซึ่งเทียนพรรษาถวายยังวัดพระแก้วสืบต่อไปขอกราบอาราธนาครับ ตั้งนะโมพร้อมกันก่อนนะครับ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะเพพันเต
ยะเพพันเต
สังโฆปฏิชานาตุ
สังโฆปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
เอตังปฏิปยุคัง
เอตังปฏิปยุคัง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
พุทธนัตถายะ
พุทธนัตถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อโปสถาคาเร
อโปสถาคาเร
ยาเทมะ
ยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน
สะ ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
ปฏิปยุคัสสะ
ปฏิปยุคัสสะ
ฐานัสสะ
ฐานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทินันจา
อาทินันจา
ปิยชนานัง
ปิยชนานัง
ทีครตัง
สายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ
ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มอบถวายเทียนผู้นี้
พระอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษาการ อานิสงส์แห่งการถวายผู้เทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลายด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
ยกเทียนไปประเคนหลวงพ่อครับ ผลลงเลย
ไหนที่ว่าเทียนคู่นี้มีไหม ไม่สมกับคำถวายเลยนะ อยู่แล้วเนี่ย ถวายคู่ไป โอ้นี่เยอะเหมือนกันนี่นะ แต่ว่า วันนี้ทาง นั่งตามสบายกรราชวิทยาลัย วิทยาลัยเขตพะเยาห้องเรียนวัดพระแก้ว โดยนายกองค์กร
นิสิต
นายกองค์กรนิสิต นี่เป็นอะไร เป็นโฆษก
ฝ่ายทะเบียนครับ ประชาสัมพันธ์ฝ่ายทะเบียน
แล้วก็เป็นโฆษก ได้พร้อมกัน นิสิตของเราในขณะนี้เป็นพระภิกษุ สามเณรกี่รูปทั้งหมด130นะทั้งหมดนี้นะ130แล้วก็ ฆราวาส182เนี่ยสู้เขาไม่ได้ จำนวนจะสู้เขาไม่ได้ ก็ ทุกท่านก็ได้เป็นพระภิกษุเป็นสามเณร หลายท่านเป็น พระครูสัญญาบัตรหลายท่านเป็น เจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส แล้วก็ ส่วนใหญ่เราทำหน้าที่ ปฏิคาหกคือผู้รับ วันนี้มาเป็นทายก คือมาเป็นผู้ให้ ก็เคยรับมาก่อนแล้วก็มาเป็นผู้ให้รู้สึกว่า จะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ว่าก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ที่ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่าเทียนพรรษา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ ในสมัยก่อนที่ จะมาเป็นแสงสว่างให้ ความสะดวกในการอยู่จำพรรษาในการศึกษาพระ ปริยัติธรรมแล้วก็ในการปฏิบัติธรรมต้องอาศัยแสงสว่าง ต้องอาศัยแสงสว่าง ปัจจุบันแม้ว่าทางวิทยาศาสตร์ได้เจริญแล้วมีไฟฟ้ามีอะไรต่างๆแต่ว่าเทียนเนี่ยก็ยังมีความจำเป็น เห็นไหม ไฟฟ้าเนี่ย เขาก็เรียกว่าแรงเทียน ไฟฟ้าเนี่ยแม้ว่าเป็นของวิทยาศาสตร์แต่เขาก็เรียกว่าเป็นแรงเทียน มีกี่แรงเทียน40แรงเทียน60แรงเทียนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เอาของเก่าไปใช้อยู่ เรียกว่า ในการดำเนินชีวิตเนี่ยเราจำเป็นจะต้องอาศัย ไฟ ที่จะยังกายให้อบอุ่นที่จะหุงหาอาหาร ที่จะก่อให้เกิดความสะดวกสบายและก็แสงสว่าง แสงสว่าง อันนี้เป็นแสงสว่างภายนอก ทำให้ เราได้เห็น แล้วก็ได้ศึกษาเราเรียน แล้วก็มีความจำเป็น แต่ว่า ท่านทั้งหลายก็ จะเห็นได้ว่าเฉพาะแสงสว่างภายนอก ยังไม่พอ ต้องเป็นแสงสว่างภายใน คือปัญญา คือปัญญาท่านทั้งหลายมา ศึกษาต่างๆนี้ก็เพื่อปัญญาก่อให้เกิดความแจ่มแจ้งในวิชาการต่างๆ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาสาธุการ การศึกษา หาความรู้นั้นเป็นสิ่งจำเป็น เป็นสิ่งจำเป็น ทรัพย์สินอย่างอื่นมี คนเป็นเจ้าของ ไรนาสาโท แก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆมีคนเป็นเจ้าของ คนเขายึดเขาจองไว้แล้ว แต่ว่า ทรัพย์สินทางปัญญานี่ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ กว้างใหญ่ไพศาล ยิ่งเรียนมากยิ่งรู้มาก เพราะว่า ทรัพย์สินต่างๆนั้นอยู่ที่เราจะขุดค้น จะศึกษาหาความรู้ เพราะฉะนั้นเทียน เป็นประหนึ่งว่า เป็นแสงสว่างทางด้านปัญญาให้เรารู้ให้เราฉลาด เรียกว่ารู้มีปัญญา เพื่อ รู้กัน รู้กัน มีปัญญาเพื่อรู้กัน แล้วก็เพื่อรู้แก้ทั้งแก้ทั้งกัน เฉพาะแก้อย่างเดียวไม่พอต้องกันด้วย กันก็คือรู้ทัน ในสิ่งต่างๆความเป็นไปของโลกเราก็จะต้องกันไว้ เพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนา จตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆทั้งหมดนี่โอ้ยเยอะเนี่ยดูดิปิดซองไม่ได้เลยนะปิดซองไม่ได้ <laughs> เยอะนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าจะ ถวายเขียวๆมาทั้งนั้นนะ ถวายเขียวก็ได้เขียวนะ ใครถวายอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะ ถวายอย่างไรก็ได้อย่างนั้นถ้าถวายสีแดงก็ได้สีแดง ถวายสีม่วงก็ได้สีม่วงนี่รู้สึกว่าปรารถนาสีเขียวทั้งนั้นเนี่ย
สิ่งแวดล้อมที่ดี
สิ่งแวดล้อมที่ดีนะขอให้ดีตลอดนะ ขอให้ได้อย่างนี้ตลอดไป
ได้หลายๆก็เยอะ ใจดี
อันนี้จะมอบให้นายกองค์กรนิสิตไว้สำหรับกิจกรรมนิสิตต่างๆนะหลวงพ่อขออนุโมทนา ใน ขอเชิญรับพรเนอร์ อาปุลาปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะวิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาป
นะครับประมาณหลวงพ่อนะครับ
มหาเถเร ปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังธรรมตุโนพันเต
อหังโวคมามิตุมเหหิปิเมกมิตาภา
ธรรมะพันเต
อหังโวคมามิตุมเหหิปิเมกมิตาภา
ธรรมะพันเต
อหังโวคมามิตุมเหหิปิเมกมิตาภา
ธรรมะพันเต
อายุวันโนสุขัง ภาลัง